วันนี้ถอนเท่าไหร่
วันนี้ ถอน 3,000 ก่อนเพราะว่าวันก่อนเนี่ยถอนไปแล้ว 40,000 ค่ะ
อ่า
ตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงถอนใส่จำนวนที่เราจะถอนนะคะ
ครับ
จะเข้าก็ประมาณ 2,365 นะคะแนนเป็นคนไทยใหญ่นะคะ ไม่เคยมีสามารถอะไรค่ะ ก็ใช้ระบบ100%ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวโอ้ยยอดเข้าแล้วค่ะพี่แต้ม
ก่อนหน้านี้ทำอะไรก่อนที่มาเจอดอกพี่ทำอะไรอยู่ ทำอะไรมาก่อน
เข้ามาแล้ว
เออ
เป็นแม่บ้านล้างห้องน้ำถูบ้านแบบนี้เลยค่ะล้างห้องน้ำถูบ้านแบบนี้เมื่อก่อนใช้โทรศัพท์แบบนี้
อืม ครับ
แล้วก็ได้ iPhone มาค่ะพี่แต้มตื่นเต้นได้ทองหลายหลายอย่างเลยค่ะพี่แต้ม
เออ เออโอ้โหมีทองเก็บแล้วใช่ไหมแล้วด้วยใช่ไหมครับตอนนี้
ใช่ค่ะ
โอ้ยนี่เป็นคุณนายแล้วเนี่ยเรียกว่าคุณนายแนนแล้วนะเนี่ย
พ่อเก็บชามมาแล้วค่ะ
ฮะ นี่
ตอนนี้หนูทำควบคู่กับงานประจำรวมกันก็4 เดือนกว่าได้มาแสนเดี๋ยวนะ
เดือนเท่าไหร่ตอนนี้ยังทำงานประจำอยู่ไหม
ใช่ค่ะทำงานประจำอยู่
<laughs> สุดยอดสุดยอด
ไม่ต้องรอเงินเดือนไม่ต้องรอเงินเดือนออก ไม่ต้องรอเส้นเดือนก็คือ เรามีเงินใช้ตลอดเลยค่ะเนี่ยหนูมีเงินใช้ตลอดเลยค่ะพี่แต้ม
<laughs>